สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำวิธีการทำเสียงบรรยายนะครับทำด้วย Google นะครับ เพื่อที่จะนำไปประกอบการ ทำวิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอนำเสนอผลงานวิดีโอนำเสนองานอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องมา นั่งบันทึกเสียงเอาเองนะครับ เรามีเครื่องมือนะครับ โดยใช้ Google นะครับ วิธีการทำนะครับ ให้เราเปิด Google ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับก็ search Google นะครับว่า ที ที เอส นะครับ ตรงนี้นะครับ ที ที เอส ออนไลน์ไทยนะครับ ค้นหานะครับก็จะเจอให้เราไปที่เว็บนี้นะครับ เว็บที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ เว็บนะครับไว้ให้นะครับ ไว้ให้ใน ใต้คลิปวิดีโอนะครับ พอเข้ามาก็จะเจอ หน้านี้นะครับ ตรงนี้นะครับคือกรอบที่เราจะเอาข้อความนะครับมาวางนะครับ ข้อความที่เราบรรยาย บทนะครับ ตามบทตาม storyboard ของเรานะครับ อย่างเช่นของผมนะครับ ผมก็จะเอาข้อความนี้มาวางนะครับ มาวางนะครับ copy นะครับ แล้วก็ มาวางตรงนี้นะครับ แล้วเราก็อ่านนะครับ ตอนนี้เป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยเป็นเสียงผู้หญิงนะครับ ตอนนี้ เราก็กดฟังนะครับ
โรงเรียนของหนูเป็นโรงเรียนประถมศึกษาเล็ก ๆ แห่งหนึ่งอยู่ในเขตชนบทที่มีบรรยากาศ
เราก็จะได้ยินเสียงนะครับ ทีนี้ ในนี้นะครับมีหลายภาษาเยอะแยะมากมายนะครับ อาจจะมีทั้งเสียงภา ภาษาไทยผู้หญิงและผู้ชายนะครับ ลองมาฟังเสียงผู้ชายดูครับ อันนี้เป็นผู้ชายแล้วนะครับ
โรงเรียนของหนูเป็นโรงเรียนประถมศึกษาเล็ก
ก็
ๆ แห่งหนึ่งอยู่ในเขตชนบทที่มีบรรยากาศ
ก็ ประมาณนี้นะครับ
ท่ามกลางภูเขาที่และป่าเขาทุก ๆ เช้านักเรียนทุกคนจะมาเข้าแถวเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติพร้อมกัน
ทีนี้วิธีการดาวน์โหลดทำยังไงนะครับ ทำแบบนี้นะครับ ให้เราเอาเมาส์มาชี้ตรงคำว่า play ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ คลิกขวาเลือกตรวจสอบนะครับ คลิกขวาเลือกตรวจสอบตรงนี้นะครับ จะเจอหน้าต่างทางด้านขวาอย่างนี้นะครับ ให้เรา เลือกมาที่แท็บเมนู Network นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ แท็บที่สองนะครับ ก็ให้เราเลือกมาที่ Media นะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้เรายังไม่ไม่ขึ้นอะไรนะครับ เพราะว่าเรายังไม่กด ให้ให้เขาอ่านนะครับเราลองกดให้เขาอ่านดูนะครับ
โรงเรียนของหนูเป็นโรงเรียนประถมศึกษาเล็กๆแห่งหนึ่งอยู่ในเขตชนบทที่มีบรรยากาศ ท่ามกลางภูเขาที่และป่าเขาทุกๆเช้านักเรียนทุกคนจะมาเข้าแถวเคารพธงชาติร้องเพลงชาติพร้อมกัน
สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเสียงนะครับ ตรงนี้คือเสียง เสียงที่เขาอ่านไปเมื่อสักครู่นะครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ คลิกขวาที่เสียงแรกตรงนี้นะครับ แล้วก็ Open in New Tab นะครับ เราก็จะเจอแท็บแบบนี้นะครับ เราคลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงจุดสามจุดตรงนี้ แล้วก็คลิกคำว่าดาวน์โหลดนะครับ แล้วเราก็เลือก เราจะตั้งชื่อไฟล์ว่าอะไรก็ได้นะครับ ตามบทของเรานะครับ แล้วก็กดเซฟ เรียบร้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเขาจะแบ่งเป็นเป็นสองไฟล์นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ อันนี้ไฟล์ที่หนึ่ง ไฟล์ที่สองนะครับ ซึ่งเสียงจะต่อกัน เราก็ทำเหมือนเดิมครับ คลิกขวาแล้วก็ Open จากนั้นก็กดดาวน์โหลดนะครับ ก็เซฟ อันนี้นะครับ เราอยากจะ เราอยากจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เราก็เอาข้อความใหม่มาใส่นะครับ แล้วก็ Copy ข้อความใหม่มาใส่ตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับในช่องนี้ เดิมเรามีสองแล้วนะครับ พอเราใส่ข้อความ อีกอันหนึ่งไปนะครับ ข้อความใหม่เข้าไป
คุณครูเวรประจำวันก็มีอบรมบ่มนิสัยนักเรียนเป็นประจำทุกวัน
ก็เพิ่มมาเป็นสาม แสดงว่าเพิ่มอีก หนึ่งเสียงนะครับ เพิ่มอีกหนึ่งไฟล์นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ที่สามนี้นะครับ คลิกขวานะครับ ใส่ไฟล์แล้วก็ Open New Tab คลิกดาวน์โหลด แค่นี้ก็ ทีนี้ลองมาดูเสียง ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ
คุณครูเวรประจำวันก็มีอบรมบ่มนิสัยนักเรียนเป็นประจำทุกวัน
เรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถนำไปตัดต่อในคลิป ที่เราต้องการได้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่มีปัญหาอะไรนะครับ สามารถที่จะ มาสอบถามได้นะครับ แชทข้อความเข้ามาเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ข้อมูลสาระ จากผมนะครับ